ข้อที่9มันบอกว่าให้กราฟมาอย่างนี้เป็นรูปตัว V ตัว V นะฮะ
อือฮึ
แล้วเขาถามว่าข้อใดคือความสัมพันธ์ ที่มีกราฟเป็นบริเวณที่แรงเงาครับผม
ต้องมี absolute
มี absolute แน่นอนเก่งมากแล้วมีเครื่องหมายอะไรอีก
อืม
มีเครื่องหมายอะไรอีก
อืม
น้อยกว่ามากกว่าเท่ากับอะไรเงี้ยมันถึงได้สภาพเป็นแรงเงาถูกปะ
อือฮึ
ไปดู choice ก่อนนะ ทุก choice เป็นงี้หมดเลย <laughs> ทุก choice เป็นงี้หมดเลยมี absolute
ต้อง คิด
แล้วก็มีมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับหมดเลย อ่ะ มันควรจะเป็น x absolute หรือว่า y absolute ครับ ควรจะเป็น x absolute หรือว่า y absolute ครับ
X absolute
ทำไมถึงคิดว่าเป็น x absolute
อืม มันต้องเป็น y แล้วเพราะมันเป็นค่าบวกบวก
ทำไมถึงคิดว่าเป็น y เป็น absolute
เพราะว่ามันเป็น ไม่ติดลบก็ y อืม
y ไม่ติดลบไหมจริงเหรอตรงนี้คือ y ติดอะไร
ใช่มันไม่ติดเลยเพราะ อันนี้ติดลบนี่นะ
ติดลบนี่แน่ เอาไงดีเอาไงดี
มันติดลบไปทุกตัวเลย
เอา x f หรือเอา y f ดูที่โดเมนกับ range ฮะดูที่โดเมนกับ range ใครที่เป็นได้หมดเลยเป็นได้หมดเป็นได้หมด เป็นได้หมด
เอ๊ะเป็นได้หมดว่า
x เป็นได้หมดถูกป่ะ ใน
อืม
แนว x อ่ะเป็นได้หมดถูกป่ะ เพราะนั้น x ต้องอยู่ใน
อืม
absolute ไง เพราะคนที่อยู่ใน absolute เป็นอะไรก็ได้ แต่ผลของนอก
อืม
absolute เป็นบวกเท่านั้น เพราะนั้นต้อง x f
อ่ะ
ถูกไหมต้อง x f ไม่ c ก็ d dog ถูกไหมฮะไม่ c ก็ d dog โอเคไหมต้อง x f ทีนี้ x f เนี่ย มันก็จะทำให้ได้เส้นนี้เลยแหละทำให้ได้เส้นนี้เลยแหละ แต่เขาบอกว่าจะเอาส่วนที่แรงเงาเนี่ยจะเอาส่วนที่แรงเงาอ่ะคิดยังไงจำได้ไหมเรื่องนี้พี่เคยสอนแล้ว พี่เคยคุยให้เราฟังแล้วว่าถ้าเกิดเจอ ไอ้กราฟที่แรงเงาอ่ะ วิธีที่ง่ายที่สุด อย่าไปคิดเยอะ คือ ตรงที่แรงเงาเอาใช่ไหม ก็เอาส่วนที่แรงเงาแทนค่าเข้าไป <laughs> โอเคไหม ไหนตำแหน่งไหนตำแหน่งไหนที่อยู่ในจุดแรงเงาเอาอันนึงอันที่มันง่ายๆอ่ะ
ก็มี20นะ
2 0 2 0ตรงนี้นะตรงนี้นะ
อืม
x เป็น2 y เป็น0นะแทนฮะ ไม่ c ก็ d dog เนี่ยฮะสองข้อเนี้ยไม่ c ก็ d dog แทนฮะ x เป็น2 y จะเป็น0แทนใน c ก่อนอ่ะ
ไม่เป็นสอง
2 absolute น้อยกว่าเท่ากับ0จริงหรือไม่จริง
มาถึง
ไม่จริงลองแทนใน d dog 2 absolute มากกว่าเท่ากับ0จริงหรือไม่จริง
ก็ใช่
จริงเพราะนั้นข้อนี้ตอบ
ดีแล้ว
จบคิดอย่างเงี้ย <laughs> โอเคไหม คิดอย่างเงี้ยคือเอาวิชา domain range มาใช้นะครับใครที่มันเป็นได้หมดอ่ะมันต้องอยู่ในแอปแน่นอน ถูกไหม แล้วเอาช่วงแรงเงาใช่ไหมเอาตรงที่แรงเงาอ่ะง่ายที่สุดเลยแทนค่าเอามาค่าหนึ่งแล้วก็แทนนะครับ จบ